ไปฝากสตาร์นิวกดดอกจันสามสี่ห้าแล้วโทรออกด้วยนะคะ ส่วนเล่มใหม่ล่าสุดก็
ปก
ปกดาวเกี้ยวเดือน
อ่ะพี่อ้ำ
แต่ คือพล็อตเรื่องชอบมากเลยอ่ะคือแบบเจนนี่ต้องไปตามหาสเปิร์มอ่ะ
<laughs> อ่าเพื่อจะมาผลิตลูก
ตามหาอสุจิ <laughs> อยากได้อสุจิจากของคุณอ้ำอธิชาตินะคะอ่ะ
อ่า คุณอ้ำเขาเล่นเป็นเป็นคุณชายเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ
อ่ะคุณอ้ำไม่เล่นเป็นเอ
เราไม่ได้
เดี๋ยวโทรมานะ
เดี๋ยวลูกกระสุนลอยผ่านหัวไปปุ๊บนี่เลย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
แบบแบบแบบว่าให้เรา
ก็ให้รอ กลัวมาก Super Request ค่ะใครคือสุดยอดขวัญใจตลอดกาลของคุณส่งมาได้ที่เบอร์
เจ้าศูนย์สามสามสามค่ะเดี๋ยวพี่แจ๊คใจอ่อนเปิดพี่บี้ให้ดูเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วพี่
อยากดูเหมือนกันอยากดูพี่บี้
ดูวันไหนมีหลายวันวันบวงสรวงหนังวันกาล่าวัน
อันไหนเด็ดก็ดูนั้นอ่ะ
เออนะคะแล้วก็พี่กันด้วยเออ
อ่ะ
พี่กันวันนี้ยังไม่เปิดเลยนะคะ
พี่การของน้อง อาทิตย์หน้าใช่ไหมคอนเสิร์ตพี่การอ่ะ
ใช่ต้องเลี้ยงไว้ก่อนนางยังไม่ออกงานเลยอ่ะนางซ้อมคือซ้อมคอนเสิร์ตหนักมากจริงๆนอนอิเละเขะค่ะอยู่ที่ห้องซ้อมทุกวันอ่ะเออหรือว่าจะแอบแอบไปเซอร์ไพรส์อยู่สักวันหนึ่งนะคะ
อืม จริงเหรอ อ๋อ
แต่เซอร์ไพรส์ก็ต้องบอกนางก่อนเดี๋ยวนางเหวี่ยงนะฮะ
เดี๋ยวหน้านางไม่พร้อมอย่างงี้อย่าเพิ่งถ่ายรูป
มาเออนั่นแหละอ่ะไปดูกันต่อดีกว่าโอ้โห เอส เอ็ม เอส พี่ปรินมากันแน่นมาก
หรอหรอ
อ๋อจริงๆเมื่อสักครู่มาเยอะอยู่
จริง จริงใช่ไหม
จริงจริงจริงเห็นอยู่นี่ไงไอ้เลิฟหมากปรินเออ
บอสบอสของเรานะ
อย่าว่านะติ่งนางเยอะ
เขาเป็นใครนะพี่กบคุณกบคุณกบ
คุณกบกับคุณบัวนะคะจากละครเนี่ยแหละค่ะเมื่อวานนี้หล่อมากนะคะไปร่วมงานเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
อ่า ห้า
นะคะมาในชุดซามูไรด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูภาพบรรยากาศ
โอ้เห็นเขาลุคนี้เขาคิดถึงตอนที่พี่แจ็คไปนี่กับเขาเนาะญี่ปุ่นอะ
ทำ โอ้ แล้วลงรูปแบบเหมือนแบบนึกถึงตอนแบบเออไปสวีทกันญี่ปุ่นอ่ะเออ
เออออนซงออนเซ็นอะไรอย่างงี้
อยากจะไปอีกรอบนึงเออตอนนี้แบบปรินโสดแล้วไงเอ
เออ อ่า
อสบาย
โสดแต่ไม่สดเลยว่าพี่หมากเราเนี่ย
เออ เออ
สาวๆเขายังแน่นนะล่าสุดเขาลงรูปกับน้องน้องพรีมอ่ะ
ค่ะ อ่าเขาไปถ่ายนิตยสารเพื่อนเดินทางด้วยกันที่สมุยก็มีคู่จิ้นเบลล่าพรีมเพลิมอะไรตลอดเวลานะคะ
อ๋อ อ่า
แล้วก็ล่าสุดละครเรื่องพบรักของพี่นกฉัตรชัยเนี่ย confirm แล้วว่าเล่นกับเบลล่า
เหรอ
จริงหมากปรินกับเบลล่านะคะ
เขาเคยเป็นเขาเคยเล่นด้วยกันไหม
เขาเล่น เอ็ม วี ของตั้มไง
อ๋อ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 
จะรักจนกว่าจะรู้อ่ะเออนั่นแหละไปเซิร์ฟเซิร์ฟมาก่อนนะคะหล่อมาก
หล่อเนาะเขาเหมาะกับชุดญี่ปุ่นอะ
แล้วจะบอกว่าในต้นรักริมรั้วหมากเล่นเป็นหมากปะ
จริง
เฮ้ยอะไรอ่ะแบบเออชอบอ่ะ
แล้วหนูว่าแบบมันจะมีมุมที่เขาต้องรู้สึกขำๆตัวเองอะว่ามันแบบใกล้ชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ โวยวายโน่นนั่นนี่เออแต่สนุกนะละครเรื่องนี้ชอบดิวอ่ะตอนที่เขาด่ากับคิมเบอร์รี่อ่ะ
อ่ะ
อีนี่ใครอ่ะ
แล้วคือนางเอกสมัยนี้ก็ไม่ยอมไง
โอ้สู้สู้สู้ตายนะเออนะคะก็ดีใจด้วยที่แบบว่าหลายคนคิดถึงปรินนะคะ
ไล่มาไล่กลับอ่ะเออ อืม แต่ต้องรีบดูใช่ไหมตอนหลัง
ใช่
เดี๋ยวจะ
สามวีเองอ่ะคือคือจะบอกต้องอธิบายตอนตอนนี้ให้ทราบนะคะละครช่องสามจะจบไวนิดนึงเพราะเขาเพิ่มเวลา
ไปแล้ว อ่า
เอ่อวันหนึ่งเนี่ยประมาณสองชั่วโมงเลยนะใช่
ใช่เพราะเขาเริ่มตั้งแต่แบบสองทุ่มสิบห้า
ค่ะสี่ทุ่มครึ่งอ่ะ
เกือบห้าทุ่มอ่ะบางทีอ่ะ
ใช่นะคะถึงจะจบดังนั้นละครมันจะจบไวนิดนึงก็อยากให้ติดตามชมกันนะคะ
รีบดูนิดนึงเดี๋ยวอดดู
อ่า แต่ว่าจบไวเนี่ยคืออาจจะกำไรคนดูด้วยแล้วก็กำไรช่องด้วยโฆษณาขายได้เยอะแต่ว่าคนจัดนี่จะแบบคือมันไม่ได้ความต่อเนื่องอะโอ้
อ๋อ เหรอ คือมันแป๊บเดียวไงมันบางทีคนยังไม่ทันจะได้ดูอ่ะไปละจบ่ละ
ใช นะคะอ่ะไหนๆก็ถึงอันนี้ไปแล้วก็
นี่ไงเจมส์จิวันนี้เนาะวันนี้วันนี้วันนี้มี
ใช่
First Love ของ
ใช
เจมส์จิเนาะเป็นการเป็นรอบเพส
่ ใช่ไปไปค่ะพี่เจมส์จิมากดรักแท้แพ้ไลค์ค่ะมากดไลค์เยอะอยู่ค่ะเดี๋ยวจะไปขอถ่ายรูปกับเจมส์จิรายุนะคะ
ห้า
มาลง
ติ่งไปด้วยนะคะ
ได้ค่ะเจอกันเลยค่ะนะคะแต่ว่าตอนนี้เราไปดูพี่หมากปริญกันนะคะแล้วก็ภาพบรรยากาศจากงานเมื่อวานนี้ที่มอวันนี้ก็มีงานนะคะเซ็นทรัลปิ่นเกล้าบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นไปเจอกันได้เลยจ้ะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ
ห้า อ่ะ จ้ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเซมากุเตะค่ะ
เซมากุเตะ
เนี่ยวันนี้แต่งเป็นญี่ปุ่นเลยชอบมากเลย
ญี่ปุ่น เหรอดูดีเหรอ
จริงๆไม่ต้องมีอะไรนะไม้อะไรเคนโด
มีมีมีดาบมีจริงมีดาบแต่ว่าเมื่อกี้เอามาเสียบแล้วมันไม่เข้ากันเพราะเรามาทำอาหารวันนี้มาทำม็อกเทลใช่ไหมฮะ
อ่า โอ้
ครับผมก็สำหรับงานวันนี้นะครับก็เป็นเทศกาลญี่ปุ่น
เป็นเทศกาลญี่ปุ่นค่ะ
มีทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่นอยู่ในที่นี่ทั้งขนมอาหารของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีสาวญี่ปุ่นด้วย
สาวญี่ปุ่นเดี๋ยวเดินหาก่อน
มีหนุ่มญี่ปุ่นด้วย หนุ่มญี่ปุ่นอยู่นี่
<laughs> ครับ
ค่ะเคยใส่ชุดนี้ไหมเคยใส่แบบ
ไม่เคยใส่ชุดนี้เลยไม่เคยเลยก็เมื่อกี้ใส่ปุ๊บแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้แบรี่แบรี่ขอเล่นละครด้วย
อ๋อเออได้อยู่นะเขาเล่นรอยฝันอยู่นี่
เออ อ่าใช่
ค่ะแล้วใส่แล้วเป็นไงคะความ
ก็
เหมือนการ์ตูน
วิววิวดีนะครับข้างล่างอ่ะ
อ๋อเหรอ ถามของมน
อ๋อก็ดีดีดีมันเป็นชุดสำหรับญี่ปุ่นโดยเฉพาะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเมืองหนาวข้างในนี้ก็ประมาณสี่ชั้น
อ่า
ครับผม
แต่ทำไมช่วงก่อนหน้านี้อาจจะร้อนตับแตก
ใช่ตับแตกฮะ
แต่วันนี้มาถามถึงละครโอ้ยตอนแรกมันมากคุณกบคุณกบ
ขอบคุณครับก็
เฮ้ยโวยวายตลอดเรื่อง
เออใช่ก็ก็นั่นแหละเหมือนมีแต่คนมาคอมเมนต์บอกว่านี่ไม่ใช่กบแล้วนี่มันหมากนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือเล่นเป็นตัวเองนิด
เล่นเป็นตัวเองครับผม
ค่ะแต่ว่าเปิดมาก็คือเข้มข้นเลยเนาะเรื่องเดินเร็ว
ใช่เรื่องมันเออใช่มันจะเออแรกๆก็คงคงอยากให้ตัดเร็วแล้วก็อยากให้อยากให้คนดูได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในเรื่องนี้อยากให้สนุกไปเลย
ค่ะ
แล้วก็พอกลางๆเรื่องเนี่ยก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเพราะว่าไอ้กบเนี่ยมันจะ เอ่อรักบัวมากขึ้นอยากอยากมีอยากให้บัวมีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะเรื่องก็จะค่อนข้างจะเปลี่ยนเป็นดราม่ามากขึ้น
ตอนนี้ก็คือกับบัวคือเป็นเหมือนแกล้งแกล้งเบาๆแกล้ง ว่า
ใช่จะคอยกัดกันตลอดครับอืม
แล้วรักเขาไปยังคะในเรื่อง
รักแล้วจริงๆก็รักแล้วใช่เมื่อคืนก็ที่บอกไงก็รู้ตัวแล้วไงถึงได้กลับมาที่ประเทศไทยอ่า
หนีดิวมานะ
หนีดิวมา เออ
แต่หลายคนจะแซวเรื่องเมียจ๋ามากเลยอ่ะ
ใช่ก็
เมียจ๋าในโซเชียลทวิตเตอร์อะไร
เมียจ๋า ครับก็เป็นคำเรียกของกบที่อยากจะแกล้งแกล้งบัวนั่นเองอ่าเมียจ๋า เมียจ๋า
ไม่เขิน ไม่เขินนะเนี่ย
เขินนี่เขินเขินในเรื่องก็ทำใจอยู่นานนะกว่าจะเรียกได้เออ
จ๋านี่คือมันต้องแบบ
มันต้องลึกซึ้งมากนะ เออ
อ่าก็แก๊ง
ฮะ
เอ็ม เค มาแล้ว
ครับผมก็
รอปิด
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าสมกับการรอคอยคุ้มค่ากับการรอคอยครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อด้วยแล้วกันสำหรับต้นรักริมรั้วอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ได้นั่งอมยิ้มไปด้วยกันนะครับผม
ค่ะทุกซิปละคะ love scene นู่นนั่นนี่
แล้วจริงก็จะมีตลอดตลอดแหละก็จะมีแบบเอ่อ กัดกันหยอกล้อกันแกล้งกันอะไรเงี้ยตลอด
เป็นแนวแบบจิกกัดมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่
จริงไหมเขาบอกว่าช่องสามตอนนี้แบบจุ๊บจริงๆอะไม่มีแล้วอะไรเงี้ยตัดออก
จุ๊บจริงๆไม่มีแล้วผมจำไม่ได้ฮะว่าว่ามันมีหรือเปล่าเพราะว่ามันถ่ายนานเหลือเกินจำไม่ได้ว่าเล่นอะไรไปเมื่อคืนไปนั่งดูยังแบบเฮ้ยฉากนี้เล่นอะไรไปว่าอะไรเงี้ย
ปั๊มนี้อย่างนี้
อ่าปั๊มนี้เออใช่นานมากอ่า
ค่ะแต่ว่าอยากให้รีบดูเยอะๆเพราะว่ามันคือมันเพิ่มตอนมันก็เลยอาจจะดูสั้นๆนิดนึงจบเร็ว
ฮะ อ่า ใช่ละครจะค่อนข้างจะจบเร็วนิดนึงครับผมเพราะว่าเรื่องเรื่องมันเดินเร็วแล้วก็แล้วก็ออนสามวันด้วยยังไงก็ ก็อย่าพลาดแล้วกันนะฮะ
อย่าพลาดสักวันเลยเนาะ
ครับผม
มาอัปเดตหน่อยค่ะพบรักล่าสุดเห็น confirm แล้ว
confirm ครับผมก็บอกได้เลยว่าเป็นเบลล่าครับผม
นางเอกกระดูกแข็งแรงคือ กระดูกเหล็ก
<laughs> เองก็ดูแข็งแรงใช่ก็ตอนนี้ก็อยู่เบลล่าก็อาการดีขึ้นแล้วอ่ะอัปเดตให้เลยแล้วกันเบลล่าก็อาการดีขึ้นแล้วถ่ายไปถ่ายละครได้แล้วครับผมก็ตอนนี้ก็รอเปิดกล้อง รอ fitting อีกประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เปิดกล้องอีกอีกเดือนหนึ่ง
ตอนนี้นางก็เป็นเหล็กไปก่อน
ใช่ตอนนี้นางก็เล่นเอ่อลูกทาสไปก่อนอืม
ค่ะแต่ว่าจากถ่าย เอ็ม วี เนาะมาถึงเล่นละครด้วยกันความรู้สึกเป็นไงบ้างคะตอนนั้นที่ถ่ายให้น้องตั้มเดอะสตาร์
<laughs> ก็
คิดไหมว่าวันหนึ่งจะได้เล่นด้วยกันเนี่ย
ก็ก็น่ามันก็น่าจะมีโอกาสอยู่แล้วเพราะว่าเรา อายุพอๆกันอายุไล่กันแล้วก็ได้มีผลงานใน เอ็ม วี แล้วก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีมันก็คงจะเป็นอะไรที่มันต่อเนื่องมาครับผมก็ดีใจที่ได้เล่นกับเบลล่าซึ่งเป็น ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างจะเอ่อรู้จักกันอืม
ก็หน้าคล้ายกันด้วยเนาะ
คล้ายกันเหรอ
แก้มอิ่มๆมันหลายคู่แล้วตอนนี้มีพรีมด้วย
อ๋อจ้า โอ้เยอะมาก
หมากพรีมหมากเบลล่า
อ่า อ่ามาคิมมามิ้นโอ้เยอะแยะ ครับผม ก็ก็รอดูกันต่อไปรอดูกันต่อไปจริงๆก็อยากจะให้
ยังไง
อยากจะให้จิ้นกันทุกผลงานที่ออกมานะครับผมอ่าจะได้เราทุกคนก็จะได้มีกำลังใจ
ใช่ ค่ะ
นะครับผมก็คอยเชียร์กันต่อไป
ฝากถึงติ่งด้วยอีกสองวันจะมีงานอีเวนต์นะคะ
ใช่อีกสองวันจะมีงานอีเวนต์เอ่อพรุ่งนี้เนี่ย
ท่าน
ที่เซ็นทรัลครับผมก็ยังไงฮะแล้วก็อีกวันหนึ่ง
เมเจอร์
พรุ่งนี้น่าจะเมเจอร์นะ
ไม่วันจันทร์เม
พรุ่งนี้เซ็นทรัลวันจันทร์เมเจอร์
ก็ถ้ารักกันก็ไม่เชียร์กันได้
ครับผมยังไงก็ให้มาคอยให้กำลังใจกันทุกๆวันนะ
คืนนี้อย่าลืมดูต้นรักริม
ต้นรักริมรั้วครับผมก็อย่างที่บอกเรื่องเรื่องก็จะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ ใส่แล้วมันวิววิวเหมือนโม้ไงไม่รู้อ่ะ อยากระบายมันกลัวเลย
เดี๋ยวไปไหนต่อแจ็ค
รู้วันนี้นางสามงานแล้วนี่
หมดแล้วเหรอ
ต้องกลับไปหาพี่เบียร์ก่อนนะ
เออธรรมเนียมนะ
ใช่ กระต่ายด้วยกระต่าย ลายเส้นหนังเอาสีอะไรอ่ะ
อะไรคือสีอะไรคะ
โอเค
มาขอกล้องนี้ค่ะ มาขอกล้องนี้ด้วยค่ะ มาขอกล้องนี้ด้วย
อ่ะ
เออแล้วภารกิจ
สุภารัตน์และโชว์สุดพิเศษ The Greatest Japanese Omatsuri Performance Show ด้วยค่ะ เอาเสียงกรี๊ดอย่าตกเสียงกรี๊ดอย่าตก อย่าหยุดจ้ะอย่าหยุดจ้ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณหมากอีกรอบได้ไหมคะ
ขอบคุณครับฮัลโหล ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลเราเราเรามางานญี่ปุ่นเราทักทาย
อันยอง อันยองไอ้เกาหลี
เกาหลีค่ะ
ใช่เราปล่อยไก่เองอ่ะ
เราต้อง เราต้องโคนิชิวะ
คนจิวะ
ค่ะขอบคุณก็อาริกาโตโกไซมัส
ครับ ครับผม
เชิญค่ะ
อาริกาโตโกไซมัส กีฬาชนิดหนึ่งซึ่งเป็นยูโดก็เป็นกีฬาของประเทศญี่ปุ่นนี้เหมือนกันนะครับผมก็ได้แต่งแต่งตัวแบบชุดชุดยูโดก็คือชุดของญี่ปุ่นเหมือนกันเออเออ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้แต่งเป็นแบบซามูไร
ใช่ซามูไรแต่ไม่มีมีดดาบ
เมื่อกี้
เมื่อกี้เข้ามาเสียบแล้วเสียบไม่ได้
ทำไม
มันมันแน่นไปก็เลยเอาออก
อ๋อ <laughs> แล้วเป็นดาบพลาสติกด้วยนะ เออแต่ว่าก็คือชอบใช่ไหมชอบรู้สึกแต่เมื่อกี้มาแต่งแล้วหล่อหล่อไหม
ชอบ โอ้
ชอบชอบวันนี้ต้องแต่งบ่อยๆ
อาริกาโตโกไซมัส
อ่ะเดี๋ยวนะเรามาถามกันต่อดีกว่าว่าได้ข่าวว่าชื่นชอบประเทศญี่ปุ่นเป็นพิเศษด้วย
นะ ครับผม
มีความทรงจำอะไรดีๆเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นบ้างเอ่ย
ก็จริงๆนี่ในชีวิตนี้เคยไปอยู่หนึ่งครั้ง
อ่า
ครับผมก็ได้ไปเที่ยวกับพี่ๆนี่แหละก็ไปแล้วก็ไปเจออากาศที่ดีไปเจอ
ค่ะ
ศิลปะของการทำอาหารที่นั่นเพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าอาหารของที่นั่นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะทำออกมาแล้วก็มีลวดลายที่สวยงามใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าแล้วมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อืมพูดถึงประโยชน์ต่อร่างกาย คือพี่หมาเนี่ยเป็นคนดูแลสุขภาพเห็นจากหุ่นเห็นจากหน้าตาผิวพรรณที่เปล่งปลั่งใช่ไหม ร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะไม่วันนี้เนี่ยพี่หมากก็เลยมาโชว์การทำเมนูเด็ดๆเป็นของเมนูญี่ปุ่น
ใช่ ครับผม
ซึ่งเป็นม็อกเทลนั่นเองค่ะทำง่ายๆทำมาจากน้ำผลไม้น้ำส้มสายชูแล้วก็โยเกิร์ต
อ่าฮะ ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมเมนูพิเศษจากพี่หมากกันดีกว่าค่ะ
ใครอยากกินแก้วที่ชงมั้ง ถามไปงั้นน่ะไม่ได้กินหรอก
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเมื่อกี้ต้องขอเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นอาจารย์ชาวญี่ปุ่นซึ่งจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ด้วยค่ะขอเรียนเชิญมิสเตอร์โคซาโต้ค่ะ
ใช่
อย่างแรกกันค่ะโยเกิร์ต นี่เลย โยเกิร์ตนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตทั้งหมด ประมาณสิบช้อนค่ะ อ่ะเราจะไกลไปไหมคะพี่หมาก อ่าประมาณสักสิบช้อนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจริงๆก็คือใส่ตามความชอบได้เลยนะว่าชอบอยากกินรสชาติแบบไหนแต่ว่าอันนี้คือเป็นกลางๆเลยก็ประมาณสิบช้อนด้วยกันนะคะ ม็อกเทลน้ำส้มสายชูมะม่วง นะคะนั่นเลย นี่ค่ะเราจะใส่ไปประมาณสัก สามช้อนโต๊ะด้วยกันนะคะ อ่า เพียงเท่านี้ค่ะแล้วก็ใส่ลงไปเลย <laughs> อืม จากนั้นค่ะเรามีการตกแต่งโยเกิร์ตเช่นกันสิบช้อนค่ะ
อันนี้เป็นโยเกิร์ตธรรมดานะครับผมเมื่อกี้เป็นบลูเบอร์รี่
โยเกิร์ตสิบช้อนเช่นกันนะคะ